ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ถ้ผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันทีทั้งเลยนะเนี่ยจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทําไมคุณคิดว่าจะขายดีเพราะว่าน้ําท่วมบ่อยแล้วก็ทาน้ําท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้้าน้าไม่ท่วมนี่ ขายไม่ได้เข็นน้ําได้เข็นน้ำถังถังละสิบบาทได้ให้โอกาสผมสำหรับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยมียานเตออนน้ำเทินบกเป็นยานเอกวานโอ้โหมันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไรก็คือมีเป็นยานพนักเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อรถเหมือน เหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโโสโคปในการสูบ้แล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในลอนะนะอ้อนั่นเองเราก็มีไจโโสโคปเลี้ยงกับแล่วาคนเขาได้เห็นแต่ล้อวิ่งไปใช่แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้<ช>นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำก็คือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างนั้นข้างครึ่งหนึ่งถ้าสาเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสําเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไปตรงที่มันไม่คืออาจไม่ไม่อาจน้ําท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะไไไปปตรงนนั้้ดททุกี่ มีน้าก็ไปได้มีบกก็ไปได้ไปได้แล้วจะยังไงอาจจะติดลมติดี่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังเพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการผมก็พยายามกล้าถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องไปเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับเพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอน สวัสดีครับขอต้อนรับทุกทนนะครับสู่รายการนักประดิษฐ์พันล้านครับนี่คือรายการที่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดสร้างสารรค์เป็นผู้ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์เป็นเวลาของท่านผู้ชมแล้วนะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้สองทุ่มที่ WorkPoint TV เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจานดาวเทียมนะถ้าเป็น PSI ก็ช่องหมายเลขเจ็ด อาจารอื่นๆก็ต้องจูนลองดูว่าจะเป็นช่องใดๆนะครับดูได้นะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานําเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับคุณพระคงสวัสดีครับก่อนจะมาทำรายการนี้ผมจะเดินทางไปทั่วสาธารณคาพิตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาเรื่อว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ที่เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บเนี่ย นี่มันเพชรในตมชัดๆถูกต้องเลย <c oughs> ท่าพากรุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเคอันนี้ภูมิใจนําเหนอืออะไรเพราะว่าชิ้นหน,น้่ต้องแบบต้องโดนจริงๆเอามาเขาเนคนนี้ครับจบมาจากวิศวะเครื่องกลโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้วเดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะทำไมอะระวังเครื่องตื่นเครื่องกลนอยู่นครับเราจะมีไอเดียยังมีความตลกด้วยขอให้ดูไว ชอบเรื่องประดิษฐ์มากแต่ปูกตาคือเขาจ้ใส่หน้ากากนะคบพี่ตาครับไม่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยราใส่หเ้าของจริงนะรายการของจริงนะผมถามเขาแล้วว่าทําไมไม่ถอดใส่จะใส่ทําไมเขาบอกว่าผมต้องใส่งงใช่ไหมครับงงมากผมก็งงทั้งนั้นไปพบกับเขากันเลย โดประเดิมเริ่มต้นขึ้มนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับโอ้โหแล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างที่เราเคยเห็นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation m ม n คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุโดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่เดี๋ยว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 มันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะน,นี้รายการของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วน,นะครับนม่คือสิ่งประดิษฐ์ นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อย,ยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุย้ยคณะการณจริงด้วยผมเป็นอินโนเวชั่นแมนก็คือเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ชอบอินโนเวชั่นนี่แหละ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่อ,นง,องนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อนโอ้โหแล้วปล่อยไม่ได้จริงเหรอเมื่อกี้ <c oughs> ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนะี่ยยต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วย,อ,วย <c oughs> อย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องมาสาธิตมานําเสนอในรายการเราผ่านกรรมการของผมสองท่าน มีกรรมการมีกรรมการไม่ใช่คุณเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบอกรรมการสองท่านมีดีกรีในการนี่ตรวจสอบมีคุณภาพค้่ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้อเอาละครับกรรมการสองท่านกองผมครับเชิญเลยครับขอแบบท,ท่านเาครับอ,อ,อ,อาละครับแนะนำเลยนะฮะท่านไดที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจําของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่เอสเอ็มีแตกอาจารย์ธนยัฒน์ไชยตะกุลชัย อีกหนึ hmm. oh, wow. oh, so mm ่ง hmm. ท่านท่านผู right. okay. ้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายถือว่ามีประสบการณ์โดยตรงเห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสมุดดิตมาทั่วทั้งโลกเลยนะครับครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดนะครับคุณทรงพลนะครับชันมาจิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับรู้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเรกดูมาตลอดแต่หนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตานมีคดีกันตั้งนานแล้วล่ะมีอดีตกันมาก่อนอะ กรรมการสองท่าน,นจะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นเอาขายของกันเลยดีกว่า Innovation Man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับที่สิงหมบดินทรนะครับผมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าหรือ<ส>เรียกว่าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อครับอาจารย์ไม่ได้เลยคุณภาคุง Skateboard ปกติเนี่ยมันต้องมีเหงื่อออกนะแล้วก็นี่เนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่นคือสมัยก่อนวันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อนสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเกตเลยเมื่อก่อนขายอยู่พันพุทธนะครับผมพกเก็ตมาปึ๊บวางปึ๊บเหยียบเหยียบปึ๊บไถ่ปืดปืดปืดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผมเกิดอะไรขึ้นฮิปฮอปโอ๊ยหนเหนื่อยไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพาหนะที่ไม่มีที่จับสองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวเราเลี้ยวเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหนเราทําได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะจะยืนข้างๆเหมือนปูเวลาเราตกเหมือนเลยนะเหมือนเลยนะเหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินเลยครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินนี้ก็คือเวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนามันเขาจะเลื่อนไม่ดีดีกว่าครับแหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมดูครับนี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ innovation man แล้วล่ะก็มันจะสบายกว่าเท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าบังคับก็ง่ายแถมคุณจะไม่ต้องเสียงเงื่ออีกต่อไปโอ้โหเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสุดยอดการใช้งานของเขามันคือยังไงเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าไฟอะไรที่ไหนยังไงเป็นไฟแบตเตอรี่12โวลต์2ลูก ก็มีตัวอะแดปเตอร์กับไปชาร์จอีกทีหนึ่งชารก็มีตัวเสียบเจอชาร์จไหนฮะเป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงเดี๋ยวเรียวก็เปิดเขอ๋เสียบได้เลยใช่ไหมครับนี่อ๋อนี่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 ี่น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 นี่นี่ แตลเราฟีสองล้อหลังฮะให้ตัวสับสับสายกีดม่อกี้าดิฟเฟอเรนชั่นเกียร์ดิฟเฟอเรนชั่นเกียร์แปลว่าอะไรครับอัตราทดของการจัดกลการหมุนครับของมอเตอร์ครับพี่ทรงผลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปไหมครับผมผมไม่ลาเขาเวลาเขาทำงานพรอมกันทันี่เวลาเขาทำงานพร้อมกันทั้งสองนี่เบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลัง เด๊ะเดี๊ะเด๊ะเอาหันหน้าหันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหมุนหน้าออกนี่คือการทำงานนะฮะเราจะเริ่มเริ่มทำงานตัวนี้คือเล่งอ๋อตัวนี้คือเบระมัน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 มีลักษณะเหมือนแอคติ้งเปในตัวก็คือเบระอ๋อคือถ้าไม่เบระท่าเนี้ยมันจะไม่เบระจริงมันต้องพูดซื้อไปใหม่ คือเบรกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรกอยู่นะครับผมขายให้เต็มที่นะการต้องซื้อคุณทั้งสองท่านนะระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์เป็นมุมคันเบอร์มีทอินทอเอาระบบเลี้ยวคือใช้เทมหลักใช่ไหมครับเทมหลักนี้ครับเทมนี้มาเล้วซ้ายเทนี้แล้วขวาเรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหนื่อยกันแบบชัดๆอีกครั้งครับเพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้าก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็คแค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายได้ครับและสุดท้ายระบบเบรกก็เจียงจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกลับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับอันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆแลมีผู้ซื้อก็ไปแล้วนะหลังชากก็ซื้อก็แล้วนะเอาอยัางไงลองสาธิตกันดูไหมครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามหน้ามีท่ายืน เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะอาใจเอาเลยนะเข็นเลยครับเอามามาเอามามามาอย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ยเอาแล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ท่านเห็นไหมครับยกง่ายครับน้ำหนักเบาเท่าทุกตัวสดนะครับผมโอ้โหเข็นตัวง่ายมากเท่าท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืนนี่ท่าหนึ่งนี่ต่อหัวมือไม่กางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เล่น เล่งที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ยไม่เอาลงอ่ะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับคอนเสิร์ตสุดยอดหลุดเกินอ่ะโอ้โหแบกแบกแบกครับโอ้โหไม่มีขาลงเลยเหรอไม่มีครับต้องถ่ายเฉยๆทิพย์โอ้โหของไรพี่ตาไม่มีเงื่อออกไม่มีเหงื่อออกให้ใช้ได้เนี่ยโอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่ออีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ ต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งเลยท่าสองเลยคุณอินโนเวชั่นแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่าเด็กๆนั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์อย่างง่อาจารย์ดูครับสุดยอดสุดยอดอาจารย์ดูครับนั่งเรียงเรียท่านี้ไม่เท่เลยอาเบะได้อดิ อ่ะสอง้าสองฮะท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นนอนเล็กครับแพงกิ้งดูครับท่าแพนกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงๆท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชั่นแมนจริงๆครับผมนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับเว๊ะเป๊ะโอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ necesario? ้งเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มีมีตวัดกลับมีมีถอยหลังนี่ไมีตวัดกลับอะอยังไงยังไงตวัดกลับฟลิปปะฟลิปปะโอ้ถามจริงโอ้โหไม่ไงเราสุดยอด อะไรไม่มีอะไรคุณอินโนเวชันแม n เราจะบอกว่านี่คือสิ่งที <am <am ่อย่าให้เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับอย่าพึ่งตกใจเลยครับพี่เขากําลังโชว์ท่าที่ควรระวังให้ดูเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลรียนแบบเด็ดขาดแล้วถ้าสั่งตอนนี้นะครับแถมสติกเกอร์อินโนเวชันแมนเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับผมพูดเก่งใจจะขอมหน่อยเดียวเลยการเล่นเนี่ยง่ายหรือยากยางอย่างคนมือใหม่เนี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะทำได้ไหมได้ฮะได้ง่ายเลยปะง่ายครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าวัยรุ่นขนาดนี้ที่ชิ้นแรกของรายการนะต้องรักษาชีพมาให้ดีนะคุณเอาลงไปตั้งเลยครับผมโอ้โหน้ำหนักเบามากครับโอ้โหเบาจนไม่อยากยกต่อเลยสอนที่สอนที่สอนเขาจะสายเขากว่ากันครับลูกค้าเขาซ้ายเขาซ้ายอาเร่งหมุนหมุนเฮ้ยไปจริงเนี่ยเฮ้ยไปได้ลอกกลับไปได้กลับไปได้เ้ย ว,ว่าทำไมท่าเบตต้องเป็นท่านี้ทำไมโอ้ยทําไม่กางมือล้มแต่โค้งที่แล้วล้วครับผมมายืนอย่างนี้ไปแล้วมันก็แน่อยู่แล้วครับพี่ภาคุ้งนี่เขาก็ต้องกางแขนเพื่อรักษาการทรงตัวไว้ไม่ให้ล้มนั่นเองยากอะอาจารย์ว่ายากเรอครับยากอาจารย์ลองเล่นดูครับไม่ยากอะไม่ยากสบายเดี๋ยวเป็นไง่ะคุณต้องรักษา ทีวิทยาการผมดีนะเบ็กหมุนกลับครับเด็กเข้าตัวครับเล่งไป้างหน้าเร่งไป้างหน้าส่วนท่าไม่ต้องสอนครับหยวมาเองครับท่ามาเองเอาละเอาบอกบอกก็หมุนค่อยๆเล่งมาแล้วครัมาแ้ามาแล้วหากยไม่ได้กลุ่มเป้าหมายคุณสมพบ้าไหนรอ่ะก็ต้องวด้วยเหรอ เอาเอาเอาตัวตัวเลี้ยวตั้งหากฮะตัวเล่งตั้งขาโอ้ปอดได้แล้วปอดได้แล้วเบียดมาครับเหยียบส้นเท้าครับเหยียบส้นเท้าครับอ่าเยียดส้นเท้าครับส้นเท้าครับเบียดยังไงเบียยังไงเบียยังไงคนแข็งก้นแข็งก้อนแข็งมา ขี้อย่าปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาความชื่นชอบความชื่นชมต<ว>่หไปมัน<อ><ว>ไม่หยุด <c oughs> โอ้โหไือว่าใครก็เล่นได้ทั้งนั้นครับผมว่าเจ้าสเก็ตบอร์ดของพี่อินโนเวชันแมนนี่นุ่นจะเป็นนักะดิษฐ์พันล้านแล้วล่ะครับ ตอนนี้มันมีการขายไปแล้วใช่ไหมขายในไทยอยู่ประมาณหมื่นเก้าขายไปร้อเดียๆคุณมีขายสองที่เหรอมอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ยขายในอีเบด้วยฮะเว็บไซต์อีเบ่ขับเว็บไซต์อาลีบาบารับขายดีไหมเดือนละสองคันนี่นะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ขายไปกี่คันและร้อยกว่าคันโอ้โหแม่เจ้าพี่เขาขายไปได้ร้อยกว่าคันแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับขายมากี่ปีแล้วครับร้อยกว่าคันขายมาตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบ ห้าตอนนี้เท่าไหร่นะฮะโอ้โหนนสาสบก,กว่าปีแล้วนี่3.38 8ปีขายพี่เท่าไหร่นะร้อยกว่าคันร้อยกว่าคันเองอาจารย์ครับสิ้นเดือนนี้จะมีการชุมนุม สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เขาใหญ่นะครับผมจะเล่นตัดกรุงเทพไปเลยนะครับผมบในการในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จไฟตัวนี้ชาร์จประมาณ2ชั่วโมงเพราะว่าเป็นแบตลิแกไนไอออนและใชไ้ได้อีกกี่นาทีใช้ได้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่คุณวิ่งได้กี่กิโลครับครับก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลเจ็ดถึงสิบกิโลเจ็ดถึงสิบอ๋อเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบอ่าแล้วพี่เหลือก็แบกกลับมาไล้ไงฮะที่เหลือก็ต้องจ้างมออเตร์ไซค์มาแล้วจ้างเขาไปชาร์จไปบ้านที่อาจารย์หมดตรงนั้นากกวาจ้างเขาไปไหว้เขาขอเขาไปชาร์จหน่อยโอ้ยคำถามนี้ดีเนาะถ้าเกิดมันไปถึงสิบกิโลแล้วมันมันไฟมันหมดอ่ะก็ก็ต้องไปชาร์จอีกบ้านหนึ่งคิดเอาอยู่เลยนะการมีทางแก้ครับอาจารย์มีความรักต่อกัน ไรไงสั่งลวดลายสีสันต่างๆนี่ลวดลายอยู่ที่ผมพัแฮนด์เมดทั้งหมดใช้มือเผาแฮนด์เมดหมดเลยตัวนี้ใช้ตะบายทางเลื่อยฉลุไม่ใช้สีรับน้ำหนักได้250กิโลไอ้การตัวใหญ่ใช้ได้แล้วก็ตัวเท้าเนี่ยขยับได้ถ้าอเมริกันหรือยุโรปเขาเท้าใหญ่ก็บอกสเปกไหตัวนี้ขานคลายน็อตออกคลายได้อ๋อให้เขาปรับได้นี่นี่มีร่องให้ปรับนะเนี่ยเข้ากับเท้าพอดีนะปรับได้ตามถ้าเป็นเด็กเล่นก็เท้าขยับเข้ามา ผมว่าระบบระบบในการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับแต่ว่าางนี้เราคุณใช้ล้อใช่ไหมฮะครับ้คุณใช้ล้อที่มีลมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแล้วการเติมลมอย่างนี้เนี่ยคือด้วยจุกแบบนี้อถูกไหมครับด้วยแตกลักษณะด้านข้างก็คือกดลมเข้าไปด้านข้างครับแล้วก็ใช้สูบ อ๋อจะต้องสูบลมด้วยเหรอเนี่ยทำไมต้องใช้้อแบบเติมลมเพราะอะไรฮะก็คือพื้นผิววัสดุที่ขูุขาหรือว่าเนินนที่ต่างระดับเขาก็จะไปได้ไปได้โอ้นี่คิดทุกอย่างเลยนะเนี่ยคิดเพื่อผู้บริโภคเลยครับราคาของคนไทยราคาเท่าไหร่ครั้งนี้นะฮะหน0่เก้าครับราคาของต่างชาติอ่าสี่หม้าค่าขนส่งด้วยค่าคนละราคานะฮะ นี่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรมาหรือยังครับจดสิทธิบัตรมาจดสิทธิบัตรมาที่กุญครับดูโลโก้สิครับทำไมคุณมีปัญหาอะไรใครจะครับโลโก้นี่ยากเลยอ่ะหัวอะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเป็นฟ้าผ่าลงมาเลยอ่ะผมเรียกว่ากดจุดเลยลิเทลเยอะมากเลยอ่ะคุณดูกดจุดไเอาทุกอย่างเลยได้ไหมเนี่ยท่าะกุ้งดูตรงนี้ง่ายกว่าตรงนี้จะชัดเจนมากก็คือฟ้าฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอลเติลหนึ่งเอาเป็นตัวอย่างจริงด้านด้านนอกจะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กครับนี่มันดูดด้านหลังนี่ดูดกับโซ่ที่มีเฟืองนะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจลองบอกถึงความรักที่มป็นอุปกรณ์ของเขาต้อนนีครับอาจารย์คืออันนี้มันเหมือนกับเกียร์ออโต้ถ้าเราขับจริงๆเราก็ต้องแบบเกียร์ธรรมดาอาจารย์ยังเข้าใจอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ถ่องแท้ครับการขับแบบนี้คุณเข้าใจเลยครับนี่ต้อหัดเล่นแบบโปรโปรเลยเขาไม่ทันี่เยอะมากเลยนะฮะนี่เยอะมากเลยนะครับก็คือมันจะดูลักษณะเท่ๆยืนไม่ต้องเร่ง ถ้าคนชอบสไตล์นี้เขาจะชอบคือดีไซน์ท่าได้ตลอดเวลาใช่ครับก,ก็จอรถพ่วงเรื่อตงต่างๆก็กระโดดนอนลงแล้วก็รอดตล<ส>ดอดเจอรถพ่วงเลยเจอรถพ่วงเขาต้องนอนรอดเลยนครับสเก็ตบอร์ดของจริงจะไ,<ส><ด>ไ,ได้<ส>ดอารมณ์มากกว่านั้นไหมครับถ้าผมจะซื้อสเก็ตบอร์ดสักอันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสนุกกว่าในแง่ของการไม่มีเครื่อ,องยนต์อ้าวคุณทรงคลนี่มองตรงกันข้ามเลยครับ<ส><ด> ว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปมันน่าจะเล่นสนุกกว่านี้หรือเปล่าตรงนี้มันก็จะให้ลักษณะหนึ่งซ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 ึ่งมันยืนแล้วก็เลี้ยวโชว์พาวพอเจอกรดานกั้งนั่นไปผมว่ามันเหมือนกับผอวจานขอกำลังใจขอกลังใจขอกำลังใจไว้มันจานไม่เข้าใจอหรอครับผมคิดว่าแบบ ถ้าสเกต็ตถ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยแบบแล้วแล้วใช้เครื่องเนี่ยดูมันไม่แมนอ่ะเช้าเช้าอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านของอาจารย์อ<า>่ะแล้วอาจารย์จะไปซื้อแล้วต้องกู้บักซอยอ<า>่ะจักรยานไปก<า>ันดูบัตรธรรมดาจ<า>ักยานไปอย่างเงี้ย<า> <S <S เราคิดจริงปะก,กลับมาเปี้ยงเหมือนกัต้องค,คิดมองอาจารย์หรอต้องคิดมุมภาพกุ้งเนี่ยอย่าไปคิดถึงวัยอย่างพวกเราไม่ได้นะไม่ต้องไม่อาจารย์ท่านต้องถูกต้อง อาโโโจารย์ครับอย่าไปมองมุมเดียวครับบางทีสเก็ตบอร์ดของพี่เขาอาจจะไปโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขาโจก็เป็นได้ครับมาแบ่งขัานกับเข้าที่ค,คุณภาคุ้งแยกมานทางด้านนี้เพื่อจะได้ของการซักถามท้ายสุดในช่วงท้ายก่อนที่จะดูแล้วก็ลงคะแนนว่าจะซื้อไม่ซื้อเอาให้ได้คุณจะมีอะไรพูดที่จะเอาใจกรรมาการมาซื้องานคุณให้ได้มีอะไรตรงไหนที่คุณจะขายอีกเชิญเลยแล้วก็รุ่นสูงสุดในชีวิตที่จะทําก็คือ สเกตบอร์ดบินได้สเกตบอร์ดบินได้เพื่อเพื่อเพื่อแสดงหนังเพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวตนที่ว่าเราทําได้ตัวตนของใคร innovation man ตัวตนของคุณคืออะไร innovation man ก็คือทําสิ่งที่เหมือนในหนัง back to the future เนี่ยเขาเขาทำเครื่องอ่าสเกตบอร์ดบินได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่ผมจะทําให้เป็นเรื่องจริงเพื่อเพื่อเอาชนะแรงที่ดึงดูดของโลกแสดงว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เพื่อนักประดิษฐ์ ไม่ใช่นักประดิษฐ์เพื่อพาณิชยกรรมก็มีในเชิงพาณิชย์ด้วยครับเฉพาะคนที่ชอบแนวของเราทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดครับถ้างั้นคำถามนี้ผมก็อยากรู้ด้วยคนครับว่าทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวครับโอ้ยนี่มันเลยอะไรต้องเป็นสเก็ตบอร์ดทำไมเป็นทุบลมแล้วก็เป็นมันมีอะไรสังใจมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจมันมีลักษณะที่มันเท่มีไลฟ์สไตล์แบบดูแล้วมันสง่า ใครคือคนที่จะเป็นผู้ซื้อหลักของคุณพวกเล่นวิทยุบังคับเล่นฮอเล่นเล่นฮออยู่เขาก็อาจจะบังคับบนสเก็ตบอร์ดแล้วเวลาฮอตกเขาก็ไปสเก็ตบอร์ดออเหนื่อยไปเก็บฮอไงพวกเล่นแบบฮอบังคับวิทยุครับจ่าเวลาไไกลลมพัดเนี่ยต้องเดินไปเก็บเหนื่อยไงซื้อตัวนี้ไปตัวหนึ่งจบมาเหนื่อยไกลตัวนี้อีกทีหนึ่งที่จริงๆในท่าเบรกเนี่ยนะครับ การที่คุณการที่คุณใช้วิธีดึงขากลับเนี่ยผมว่าถ้ามาด้วยความเร็วเพียงพอเนี่ยโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยนะครับกับแรงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแอคเซสเลตมันจะทําให้ตัวเราต้องขยับไปข้างหน้าจริงๆควรจะทํากลับกันนะครับเวลาเร่งดึงเข้าตัวนะครับแล้วเวลาเบรกออกเพราะนั้นขามคุณจะมีชิปกดได้อีกทีหนึ่งในการที่จะคอยพยุงตัวไว้ไม่ให้มันมันล้มเวลาที่มันมาเร็วๆมากๆ โอ้โหประเด็นนี้น่าสนใจสุดๆครับคุณทรงพลแกลทักมาว่าทำไมไม่สลับการบังคับระหว่างการเร่งกับเแบรบกโดยเฉพาะการเบรกที่ควรจะหมุนเท้าออกไปข้างหน้าเพราะมันคือปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเวลาตกใจอื้ม,มผมว่าเป็นประเด็นที่คุณอินโนเวชันน่าจะเก็บกลับไปคิดนะครับ,ม,รบมีข้อโต้เถียงไหมครับทำไมเราต้องทำกลับแบบนั้นครับ <c oughs> ข้อตัวเสียงก็คือ,อตัวของของผมเนี่ยลักษณะการเบรคขึ้นตกใจมันจะทําให้เราหมุนข้อเท้าอ๋อเอาส้นเท้าข้อเท้าที่เราแข็งกว่าเนี่ยเราจะบิดได้เต็มแรงพอพอ,อขึ้นเราก็จะบิดปลายเท้าได,ได,ได้ได้เต็มแรงกว่าถามคุณก่อนว่าวันนี้คุณเห็นใครเล่นสเก็ตบอร์ดไหมตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยดยส่วนใหญ่ในในประเทศไทยจะไม่ค่อยมีครับ,รบเพราะฉะนั้น,นกลุ่มมันก็จะเล็กยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะนั้นการที่คุณทาสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเป็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะยิ่ง แคบลงไปอีกสมมุติถ้าคนเล่นสเก็ตบอร์ดเล็กอยู่แล้วนะครับร้านขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยคุณนับได้เลยว่ามีกี่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กลงไป,ป,ปไงไโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกธุรกิจให้เช่าตามชายหาดด้วยนี่ไงตามชายหาดปล่อยเช่าไงครับอาจารยมหมายถึงว่าหาดทรายนี่คุณเอาสเก็ตบอร์ดไปเล่นในหาดทรายเหรอฮะแล้วมันจะไปเหรอครับมีตัวมีรุ่นออฟโรดฮะ ร้อนร้อนแบบไปเป็นดอกเลยมันมีถนนหรือเปล่าจีนมีถนนมั้งมันจะไม่ด้นไดอันี้พี่มอไซค์เลยเหรอคุณใช้ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันทีทุกครั้งเลยนะเนี่ยจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทำไมคุณคิดว่าจะขายดี พราะว่าน้าท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้ําท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ถ้าน้ําไม่ท่วมนี่ขายไม่ได้ขายไม่ได้เข,ข็นน้ําได้เข็นขน้ําถังถังละสิบบาทได้ให้โอกาสผมหรอบความคิด <c oughs> ถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอะ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยมียานสเตอร์น้ำเทินบอกเป็นยานเอกวานมันคืออะไรกันแรกครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไร ก็คือมีเป็นยานพะนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้ใ่ว่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อแล้วเปนเหมือนเหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้จโรสโคปในการสูดแล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละอ่าเราก็มีจโรสโคปเลี้ยงกับแปลว่าคนข้านอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำก็คือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างด้านข้างครึ่งหนึ่งถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสำเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไไปตรงที่่มมัน คืออาจไม่ไม,ไม่อาจน้ําท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะไปตรงนั้นได้ไปได้ทุกที่มีน้ําก็ไปได้มีบกก็ไปได้ครับไปได้แล้วจะยังไงอ,อาจจะติดลมติดีิเลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังเพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการผมพยายามกล้าถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องปล่อยเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบน,นี้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูสรุปจุดเด่นของเจ้าสเก็ตบอร์ดบอร์ดเงื่อนกันอีกครั้งนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวจริงๆ